สวัสดีครับ วันนี้แอดมินโอปอนะครับ กับคลิปรู้ก่อนใครนะครับ วันนี้มาในชุดของ G E B ศูนย์ สาม นะ เป็นชุดของ Dimension Police นะครับ Dimension Police เนี่ยมันก็จะออกมาในรูปแบบกล่องนะ ในหนึ่งกล่องก็จะมีแคน Dimension Police นะครับ ทั้งหมด ยี่สิบแปด แบบนะ แล้วก็มี Neo Nectar นะครับ เป็นกล่อง Dimension Police กับ Neo Nectar อยู่ในกล่องเดียวกันนะครับ ใบแรกเป็นคลิฐานนะ อ่า คลิฐานใบนี้ reprint ออกมานะครับ เป็นฮีโร่อวกาศแกนบีทนะ เป็นคลิฐานของแกนลอบนะครับ ถ้าแกนลอบตีเอาใบนี้ยัด soul ได้พลังได้จั่วนะครับ ต่อไปเป็น heal trigger นะครับ Dimension Robo ก็หุ่นยนต์ต่างมิตินะ หุ่นยนต์ต่างมิติเคสซี่นะครับ เมื่อใบนี้ใช้ในการเรียก G card บายตัวเองกับบายฮิวอีกใบหนึ่ง หงาย damage หรือว่าชาร์จ soul ได้นะครับ ต่อไปหุ่นยนต์ต่างมิตินะไดบลูมนะครับ เข้า soul แล้วได้บวก สามพัน หุ่นยนต์ต่างมิติไดราฟนะครับ เมื่อ vanguard ที่เป็นเกรดสี่หรือมากกว่าเนอะเราใบนี้ยัด soul แล้วได้จั่วใบหนึ่งแล้วก็ได้บวกพลังให้ vanguard นะครับ สี่พัน เอาเข้า soul ได้จั่วแล้วบวกพลังนะแต่ต้องเป็นเกรดสี่ก่อนนะครับ ต่อไปนะครับเป็น Build Standard ก็คือเป็นหุ่นยนต์ต้นแบบอะเป็นตัวเริ่มนะครับนำใบนี้เข้าสู่ soul จั่วใบหนึ่งแล้วก็ให้ vanguard บวกพลัง สี่พัน ด้วยจ่ายหนึ่ง counter blast นะครับ ต่อไปเป็นคนขับแมทธิวนะครับ คนขับหุ่นยนต์ต่างมิติเนอะตัวเริ่มนะ จ่ายหนึ่ง counter blast นำใบนี้เข้าสู่ soul นะครับ เปิดสามใบบนสุดของกอง ถ้าเกิดทั้งหมดชื่อว่าหุ่นยนต์ต่างมิติ หยิบการ์ดหนึ่งใบที่มีพลังสูงสุดขึ้นมือ หยิบได้ใบเดียวนะ ถ้าเกิดสูงเท่ากันสองใบก็ก็เลือกใบเดียว แล้วถ้าเกิดการ์ดใบนั้นเป็นเกรดสามนะครับ ได้หงาย damage แล้วที่เหลือไว้ใน drop zone นะครับ ต่อไปนะครับเป็น Critical Trigger นะหุ่นยนต์ต่างมิติเหมือนกันไดมูน ต่อไปเป็นฮีโร่อวกาศเนาะ Cosmic Hero ฮีโร่อวกาศแกรนมังนะครับ เมื่อใบนี้การ์ดถ้าฝ่ายตรงข้ามมีพลังโจมตี สามหมื่น หรือมากกว่าเนอะได้จั่วเพิ่มใบหนึ่งด้วยนะครับ หากใบนี้อยู่ใน drop zone นะครับ สามารถบายตัวเองเนอะมี จี บี หนึ่ง นะครับ เลือกการ์ดหกใบในสนามจะได้ความสามารถ resist ด้วยนะครับ นี่เป็น พี จี เนอะเอามาทั้งจั่วแล้วก็ได้ resist ด้วยเลยนะครับ ต่อไปเป็น พี จี ไดแมกเนล ไดแมกเนตไหมเออเป็นหุ่นยนต์ต่างมิตินะครับ การ์ดให้หุ่นยนต์ต่างมิติได้เนอะแล้วก็เมื่อใบนี้ลงสู่ช่อง guard zone นะครับ เลือกหุ่นยนต์ต่างมิติหนึ่งใบ การ์ดนั้นจะได้บวกพลัง สี่พัน ตามจำนวน Dimension Robo ก็คือหุ่นยนต์ต่างมิติที่อยู่ใน soul นะโอ้ก็มาบวกพลังใน turn ฝ่ายตรงข้ามก็ได้นะครับ บวกหลายใบเลยต้องนับ soul ก่อนอะมี soul กี่ใบที่เป็นหุ่นยนต์ต่างมิติก็บวกตามนั้นไปเลยบวกไปละ สี่พัน มีสามใบก็บวกอีก หมื่นสองพัน นะถือว่ามากันขารับได้หนึ่ง turn เลยนะครับ ต่อไปเป็นฮีโร่อวกาศเนะแกรนกันเนอร์นะครับมีความสามารถ burst นะครับใน turn ของเราถ้า vanguard มีพลัง สี่หมื่น ถึงมากกว่านะ การ์ดนี้จะได้บวกพลัง สี่พัน นะ burst เนี่ยความสามารถจะทำงานก็คือ vanguard ถึงตามขีดที่บอกนะครับถึงที่เท่าไหร่ก็จะ ได้เกิดเงื่อนไขเนอะเหมือนกับ success นะ success ของ ของ Get Nature ใช่ไหมถึงขีดที่บอกอันนั้นคือ rear guard หนึ่งใบถึงขีดที่บอกก็จะได้แต่นี้ burst คือ vanguard นะครับ
Okay.
ต่อไปนะครับเป็นทิ้งสไตล์นะครับก็ reprint ออกมาอีกแล้วนะเป็นฮีโร่อวกาศแกนไซนะครับหาแกนลอบหรือว่าทิ้งสไตล์ก็ได้นะแกนลอบมันก็มีออกมาในชุดนี้อีกใบหนึ่งแล้วเหมือนกันนะครับต่อไปนะครับเป็นเกรดหนึ่งนะ ฮีโร่อากาศแกนสเกลนะครับเมื่อใบนี้เข้าสู่ช่อง rear guard จ่ายหนึ่ง counter blast จ่ายหนึ่ง soul blast นะครับและเลือก vanguard หนึ่งใบที่มีชื่อว่าแกนลอบเนะ แล้วพลัง โจมตีจะคูณสอง จนจบ turn และเมื่อจบ turn นะครับให้ retire unit นี้แล้วก็ charge soul นะครับ ก็มาตีได้อยู่นะแล้วก็จบ turn อันเบนี้ก็จะตาย ต่อไปนะครับเป็นหุ่นยนต์ต่างมิติไดคัตเตอร์นะนี่ถือคัตเตอร์เลยนะครับเมื่อหุ่นยนต์ต่างมิติลงช่อง vanguard นะครับการ์ดนี้จะได้พลังบวก สองพัน ถ้าเกิดที่ลงช่อง vanguard เป็นเกรดสี่หรือสูงกว่าก็ได้ charge soul หนึ่งแล้วก็ unit นี้ก็จะได้บวกอีก สองพัน เนอะเท่ากับว่าถ้าเกิดเป็นเกรดสี่ลงมาเนี่ยจะได้บวกพลังถึง สี่พัน เลยทีเดียวนะครับ ต่อไปเป็นหุ่นยนต์ต่างมิติไดแรปเตอร์นะครับเมื่อใบนี้ลงช่อง rear guard เนอะถ้า vanguard ติดชื่อหุ่นยนต์ต่างมิติ ดูการ์ดห้าใบบนสุดของกองนะครับหยิบการ์ดสองใบที่เป็นเกรดสามที่มีชื่อหุ่นยนต์ต่างมิติ สองใบลง drop zone นะครับแล้วก็สลับกองเนอะถ้าเกิดเราหยิบหนึ่งใบหรือมากกว่าเนี่ย การ์ดนี้ก็จะได้บวกพลัง สี่พัน จนจบ turn แล้วถ้าเกิดเราหยิบสองใบก็จะได้จั่วการ์ดด้วยนะครับก็ดูสามใบเนอะแต่ถ้าเกิดสามใบที่เราดูเนี่ยไม่ติดหุ่นยนต์ต่างมิติเลยเราก็ไม่ได้อะไรถ้าติดใบหนึ่งได้พลังบวกติดสองใบได้จั่วการ์ดเพิ่มนะครับเหมือนกับการโม่กองตัวเองเนอะ ต่อไปนะครับเป็นหุ่นยนต์ต่างมิติไดซัพพอร์เตอร์นะครับ มีความสามารถเมื่อการ์ดใบนี้เนอะถูกทิ้งเป็น cost ของการ stride ของ หุ่นยนต์ต่างมิติในชื่อพื้นฐานนะครับหรือว่าการ์ดนี้ที่อยู่ใน drop เนี่ยถูกเลือกเป็นค่า cost ของความสามารถอะไรก็ตามนะ การ์ดใบนี้จะนับเป็นเกรดสามนะก็คือทิ้ง stride เป็นเกรดสามได้หรือว่าถ้าอยู่ใน drop บางใบบอกว่าวนกองเอาเกรดสามเข้ากอง ใบนี้ก็จะนับเป็นตัวเกรดสามด้วยเหมือนกันนะครับ แล้วก็เมื่อการ์ดใบนี้ถูกทิ้งเพื่อเป็นการ cost ของการ stride ของหุ่นยนต์ต่างมิติ การ์ดใบนั้นจะได้บวกพลัง สี่พัน จนจบ turn นะครับ และเลือกหุ่นยนต์ต่างมิติจาก drop zone เข้า soul ได้เพิ่มเติมอีกด้วยนะครับ ต่อไปนะครับฮีโร่อากาศเนอะแกนเบลเกอร์นะครับ มี resist ด้วยนะ พลัง เก้าพัน นะครับ burst นะ เมื่อตัวนี้โจมตี ถ้าเกิด vanguard มีพลัง สี่หมื่น หรือสูงกว่า การ์ดใบนี้จะบวกพลังเพิ่มอีกถึง แปดพัน เลยทีเดียว มาบวกตั้ง แปดพัน เนอะมี resist ด้วยนะครับ ต่อไปนะครับฮีโร่อากาศแกนโฮแกนนะครับ มีความสามารถ burst นะ เมื่อการ์ดนี้ลงสู่ช่อง rear นะครับ ถ้า vanguard มีชื่อแกนหลอบเนอะ เราสามารถจ่ายหนึ่ง counter blast ถ้าเราจ่ายได้จั่วหนึ่งใบนะครับ แล้วถ้าเกิด vanguard มีพลัง สี่หมื่น หรือสูงกว่าได้หงาย damage และการ์ดนี้จะได้บวกพลังอีก สี่พัน เนอะก็ได้จั่วได้หงาย damage แล้วก็ได้พลัง สี่พัน นะแต่ต้องถึง สี่หมื่น ก่อนนะ ถ้าถึง สี่หมื่น นี่คือ stride บวกฐานก็ สองหมื่นหกพัน แล้วนะครับ ขออีก หมื่นสี่พัน หมื่นสี่พัน ก็ปั๊มพลังกันไปเลยนะครับ ต่อไปนะครับฮีโร่อากาศแกนวิสดอมนะ เมื่อใบนี้โจมตี vanguard นะครับ ถ้าเกิดเรามีเกรดสามหรือสูงกว่าเป็น vanguard เนี่ย พลังของการ์ดใบนี้จะเพิ่มเติมอีก สี่พัน นะครับ แล้วเมื่อจบ turn นะ ให้เอาใบนี้เข้าสู่ soul เราได้หงาย damage หนึ่งอีกด้วยนะ เพิ่ม soul เพิ่ม damage ต่อไปนะครับ เป็นหุ่นยนต์ต่างมิติไดเบลสเหรอภาษาอังกฤษนะ แต่ภาษาไทยเนี่ยแปลจากญี่ปุ่นนะ บางทีชื่ออาจจะไม่ได้ตรงนะครับ ดูอย่าง Critical หรือว่าทิ้ง Strike เนี่ยไม่ตรงเลยนะครับ เมื่อการ์ดใบนี้นะลงช่อง rear guard นะครับ เลือก vanguard หนึ่งใบจะได้รับความสามารถจ่ายหนึ่ง counter blast นะเมื่อการ์ดนี้โจมตี vanguard ได้จั่วใบหนึ่ง ไม่ต้องฮิตอะไรเลยนะ แต่จ่ายหนึ่ง counter blast ได้จั่ว ถ้าตีสองรอบก็จั่วสองรอบนะครับ ต่อไปครับ หุ่นยนต์ต่างมิติไดครัชเชอร์นะครับ เมื่อการ์ดนี้ลงสู่ช่อง rear guard นะ ถ้าเกิด vanguard เราเป็นเกรดสามหรือสูงกว่า soul charge นะครับ และถ้าการ์ดที่ soul charge เข้าไปเนี่ย ติดชื่อหุ่นยนต์ต่างมิติอีกด้วยอ่ะ การ์ดนี้จะบวกพลังเพิ่มอีก สองพัน เลย อย่างที่สองนะครับ เมื่อเป็น rear guard แล้วมี จี บี หนึ่ง นะ ถ้าเกิดเราได้เช็คได้เกรดสามที่มีคำว่าหุ่นยนต์ต่างมิตินะครับ การ์ดนี้จะบวกพลังเพิ่มอีก หนึ่งหมื่น โอ้โห ก็กลายเป็น สองหมื่นหนึ่งพัน ไปเลยนะ ลงมา turn แรกได้ soul แล้วก็บวกอีก หมื่นหนึ่งพัน โอเค อ่ะ ต่อไปนะครับ หุ่นยนต์ต่างมิติไดบอลนะครับ เป็นเกรดสองนะ เกรดสองพลัง หนึ่งหมื่น ด้วยนะ ถ้าเกิดเข้าสู่ช่อง van หรือช่อง rear เนี่ย ต้องโชว์การ์ดในมือที่เป็นเกรดสาม หุ่นยนต์ต่างมิติ หรือไม่ก็ ช่อง van เรามีหุ่นยนต์ต่างมิตินะ อันนี้เป็นซีรีส์เดียวกันกับใบอื่นๆเลย ต้องโชว์การ์ดที่เฉพาะนะครับ ไม่งั้นพลังมันจะหายไป ห้าพัน นะ แต่ turn ต่อไปก็จะขากันก็จะได้พลังกลับมาอยู่ดีนะครับ อ่ะอย่างที่สองนะครับ ถ้าเกิด vanguard เกรดสี่นะที่มีชื่อ หุ่นยนต์ต่างมิตินะครับ การ์ดนี้และ unit ที่มีเกรดสามทั้งหมด ได้บวกพลังอีก ห้าพัน เลยทีเดียวนะ เออแต่ถ้ามัน stride ไปแล้วอ่ะมันก็จะไม่นับไงใบนี้กับ rear อีกข้างหนึ่ง ถ้าข้างหลัง boost ได้ก็ก็บวกด้วยเหมือนกันนะอ่ามีไหมตัวที่ boost ได้เป็นเกรดสาม ต่อไปนะครับ Great Cosmic Hero นะก็ฮีโร่อวกาศแกนแอปบอทมีความสามารถ burst นะครับ เมื่อการ์ดนี้โจมตีแล้ว vanguard มีพลัง สี่หมื่น หรือสูงกว่า การ์ดนี้จะได้บวกพลังอีกหมื่นหนึ่งเป็น สองหมื่นหนึ่ง ต่อไปนะครับ สุดยอดหุ่นยนต์ต่างมิติไดเน็กซัสนะครับ อันนี้ก็จากอนาคตออกมาเนะเป็นการ์ดฟอยล์นูนสามารถสั่งซื้อได้ในเพจ VG card shop เลยนะจ๊ะ มีความสามารถ เมื่อ G Unit ของเราทำการ stride นะครับ จ่ายค่า cost ก็คือจ่ายหนึ่ง counter blast หยิบการ์ดใน drop ที่มีคำว่าหุ่นยนต์ต่างมิติที่เป็นเกรดสาม จาก drop หนึ่งใบไว้ใต้กองนะครับ ก็จะดูการ์ดสี่ใบบนสุดจากกองการ์ดแล้ว call หุ่นยนต์ต่างมิติในชื่อการ์ดหนึ่งใบ จากช่อง rear เลือก vanguard หนึ่งใบ จะได้บวกพลังตามพื้นฐานของตัวที่ call มานะครับ เหมือนเอเซลนะตัวเองบวกพลังตามตัวที่ call มา call ได้พลังเท่าไหร่ก็ได้บวกพลังเท่านั้นนะครับ แต่ละอันนี้เลือกได้เลยนะว่าเอาอะไรขึ้นมาได้หนึ่งใบนะครับ ต่อไปนะครับ มีความสามารถ จี บี หนึ่ง นะ unit เกรดสามทั้งหมดที่มี คำว่าหุ่นยนต์ต่างมิตินะจะได้การ์ดบวกหมื่นและ intercept ได้ด้วยนะครับผม deck นี้ยังไงก็เล่นเกรดสามเยอะอยู่แล้ว แถมเกรดสามได้การ์ดหมื่นนี่ยิ้มอร่อยเลยนะครับ เอามา intercept ได้อยู่เนอะมายืนแถวหน้าก็ intercept ไปมาได้ โอเคอ่ะต่อไปนะครับ b r e v e t Victor แกนแกนลอบนะครับ พลัง หมื่นสามพัน นะอันนี้มีความสามารถ continue นะครับ ถ้าเรา ไม่มีเกรดสี่ ที่ติดชื่อแกนลอบอยู่ใน vanguard หรือ G Zone ห้าม call ตรงนี้ลงช่อง rear guard นะ ก็คือเอามาลงช่อง van ride ได้นะครับ แล้วมีความสามารถที่สองนะครับ เมื่อ G Unit ทำการ stride นะ จ่ายหนึ่ง Soul Blast นะครับ เลือก vanguard หนึ่งใบจะบวกพลังอีก หมื่นสองพัน จนจบ turn นะครับ ก็เท่ากับว่าตัวมัน หมื่นสามพัน บวกอีก หมื่นสองพัน ก็เป็น สองหมื่นห้าพัน stride บวกอีก หมื่นห้าพัน ก็ สี่หมื่น ง่ายเลย นะสี่หมื่น เงื่อนไขของการ burst ต้องมีพลัง สี่หมื่น การ์ดนี้ก็ให้ถึง สี่หมื่น ได้อย่างง่ายๆจ่ายแค่หนึ่ง soul เท่านั้นนะครับ พลัง หมื่นสามพัน ด้วย แต่เอาไป คอลง rear ไม่ได้นะ มันเป็นสาย gallop นะครับ ต่อไปนะครับเป็น G Guard Get Galactic Beat Seal นะ สุดยอดสัตว์อวกาศซิล เมื่อการ์ดนี้ลงช่องอากาศนะครับ จ่ายหนึ่ง soul blast เลือกฝ่ายตรงข้ามการ์ดนั้นจะลดพลัง ห้าพัน จนจบการต่อสู้ และถ้าเกิดการ์ดใน damage zone มากกว่าของฝ่ายตรงข้ามนะครับ สามารถจ่ายหนึ่ง counter blast นะ และเลือก vanguard หนึ่งใบ ได้บวกพลัง ห้าพัน จนจบ turn อีกด้วยนะ ก็คือใบเดียวการ์ดได้ถึง สองหมื่นห้าพัน แล้วค้างเพิ่มอีก ห้าพัน ด้วยนะครับ ต้องจ่ายหนึ่ง counter blast กับจ่ายหนึ่ง soul blast เนอะเงื่อนไขคือเราจะต้องตายก่อน deck Dimension นี่ไม่สนอยู่แล้วยังไงก็ตีคีเขากลับไปอยู่ดีนะครับ ต่อไปนะครับ Bravest Peak X Gallop นะ เป็น จี อาร์ นะ Gallop มีความสามารถ Burst นะครับ auto นะ เมื่อการ์ดนี้โจมตี และถ้าเกิด unit นี้มีพลัง สี่หมื่น หรือมากกว่านะครับ สามารถจ่าย cost ก็คือหนึ่ง counter blast แล้วก็หงาย G-Zone ใบหนึ่ง การ์ดนี้จะได้บวกหนึ่งจนจบการต่อสู้นะครับ และถ้าเกิดการ์ดใบนี้พลังถึง แปดหมื่น นะ เมื่อจบการต่อสู้นะครับ การ์ดนี้ก็จะได้ stand ขึ้นมาแล้วก็ได้ลบสี่นะ ถ้าเกิดว่าสี่ได้แรกเนี่ย ตีไป แล้วก็เสกอีท่าไหนไม่รู้ได้ปืน แปดหมื่น อยู่ดีๆก็ตั้งขึ้นมาอีกรอบนึง แต่ครั้งนี้ไม่มีได้แล้ว ก็คือตีเฉยๆ ตีแบบเรียบๆธรรมดา แต่พลัง แปดหมื่น ก็ไม่น้อยเลยนะครับนะ อ่ะ มีความสามารถ จี บี สาม นะครับ การ์ดนี้บวกพลัง หนึ่งหมื่น ตามจำนวนการ์ดใน G Zone ของเราที่หงายหน้าอยู่นะครับ เท่ากับว่าตัวมันเองติด burst สี่หมื่น ละ ขอหงายใน G Zone อีก สี่ ใบ ตัวมันเองหงายอยู่ หนึ่ง ใบแล้วก็ขออีก สามหมื่น นะครับ ก็จะได้กัน แปดหมื่น เนอะ อืม แต่ต้อง จี บี สาม ก่อนนะ ถ้าเกิดไม่ จี บี สาม ใช้เป็น stride แรกเนี่ย ก็ติด burst ให้ได้ก่อน ก็คือ สี่หมื่น จะได้ได้บวกหนึ่งนะครับ ต่อไปนะครับ ผู้บัญชาการหุ่นยนต์ต่างมิตินะ แมกนาไดเบิร์ดนะครับ มีความสามารถ active เลยนะ หงายการ์ดที่มีชื่อเดียวกับการ์ดใบนี้ใน G-Zone หงายขึ้นมา และการ์ดนี้จะได้ความสามารถนะครับ เมื่อฝ่ายตรงข้ามลง guard zone สามารถจ่ายหนึ่ง soul guard แล้วดูการ์ดสามใบบนสุดของ deck นะครับ ถ้าเกิดทั้งหมดติดชื่อหุ่นยนต์ต่างมิตินะครับ หยิบเกรดสามจากในนั้นหนึ่งใบขึ้นมือเนอะ และเลือก guardian ของฝ่ายตรงข้าม retire ด้วยนะ การ retire guardian เนี่ย พี จี ยังส่งผลอยู่ ก็ retire พวกการ์ดหมื่นหรือว่า G card เออนะถ้าเกิด G card มา ความสามารถอะไรส่งผลอยู่แต่แค่ retire ออกไปหมื่นห้าหายไปแต่ความสามารถยังคงอยู่นะครับถ้าเกิดเขา พี จี มาเอาใจหนึ่งโซ่เปิดสามใบได้ขึ้นมือใบหนึ่ง เผาการ์ดเขาใบหนึ่งได้นะถ้าลงมาหลายทีก็ได้หมดเลยนะครับ แต่ต้องแสดงสามใบบนสุดนะ ถ้าเกิดติดชื่อทั้งหมดถึงจะได้นะครับถ้าเกิดไม่ได้ติดชื่อทั้งสามใบเนี่ยอดนะ ไม่ได้อะไรเลยเนะพยายามจัดให้เป็น deck หุ่นยนต์ต่างมิติทั้ง deck ไปเลยนะครับก็ได้เกิดความสามารถแน่ๆเลย
Okay.
Rear guard ก็ได้นะเออฝ่ายตรงข้ามแค่ call guardian เนี่ย rear guard เราก็ใช้ความสามารถนี้ได้แล้วตีสามแถวซ้ายกลางขวาเนี่ยเปิดได้หมดเลยนะครับ โอเค อ่ะต่อไป การรวมกันของสวรรค์และพื้นดินเนอะไตรเอิร์ธนะครับอันนี้ก็ลองแปลดูนะมีความสามารถ active นะครับ หงาย G-Zone ใบหนึ่งนะครับแล้วก็จนจบ turn จะได้บวกพลัง หนึ่งหมื่น เมื่อการ์ดนี้ตี hit vanguard นะครับ retire rear guard ของฝ่ายตรงข้ามหนึ่งใบต่อพลัง สองหมื่น ของ unit นี้นะครับถ้าเกิด unit นี้พลัง สองหมื่น เนอะได้ retire ไปหนึ่งถ้า สี่หมื่น ก็สองใบถ้า หกหมื่น ก็สามใบ แต่ต้องฮิตก่อนนะต้องฮิตก่อนไม่ฮิตไม่ได้อะไรเลยนะ ก็คือแค่หงายแล้วบวกหมื่นเฉยๆฮิตถึงจะได้ยิงนะครับ โอเคอ่ะนี้ก็จบลงแล้วนะครับกับ Dimension Police เนอะใครเป็นสาวกของหุ่นยนต์ต่างมิติก็มี reprint แล้วก็ออกมาเล่นใหม่ได้เลยเนอะก็ไม่มีรอเร็วให้นะรอเร็วก็ยังใช้ได้อยู่ดีนะครับก็แนะนำว่าใส่รอเร็วไปก็ได้นะ โอเคอ่ะถ้าคลิปนี้ชอบกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับถ้าสั่งซื้อกดสั่ง Pre-order ได้เลยนะชุด G E B ศูนย์สอง ศูนย์สาม นะครับกล่อง Dimension จะอยู่ในกล่องเดียวกับ Neo Nectar นะครับสำหรับวันนี้แอดมินโอปอก็ลาไปก่อนนะคลิปหน้าจะเป็นอะไรไว้ติดตามดูกันได้เลยสำหรับวันนี้บ๊ายบาย